สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งป่าจะเดินไปแท็กกลางตั้งแต่ wave แรกพร้อมกับ mage และ roam ส่วน main mage ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ตังค์น้อยลง เพราะว่า roam ถือไอเทม support แล้วก็ป่าถือไอเทมฟาร์ม เสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มตามปกติ ส่วนจะเริ่ม buff ไหนก่อนนั้นก็ได้ตามใจ เราอาจจะแวะเคลียร์ wave กลางถ้า mage ไม่กลับเลน แต่ถ้า mage อยู่ที่เลนหรือกำลังจะกลับมา เราอาจจะเดินข้ามไปเลยก็ได้ ในเกมนี้ผมเลือกที่จะใช้วิธีฟาร์มวน โดยการตี buff แดงแล้วก็ตีตัวเล็กที่อยู่ข้างป้อมเลนล่าง แล้วก็จะไปตีตัวที่อยู่ข้างป้อมเลนกลาง เพื่อที่จะไปเอามังกรต่อ แต่ว่ามี fight เกิดก่อน ก็ต้องมาช่วยเพื่อนนิดนึง เมื่อเข้าสู่นาทีที่ 2 เราก็มาเตรียมตัว fight มังกร เมื่อเราสามารถไล่ฝ่ายตรงข้ามไปได้ก็เปิดมังกรเลยทันที เสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อ ก็จะเป็น timing ที่ buff เกิดพอดี เราก็จะฟาร์มลงล่างไปเพื่อไปตีคองต่อ เหมือนเดิมเมื่อเราฟาร์มเสร็จแล้วเราก็มาดักฝ่ายตรงข้าม เพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามหรือทำให้ low แล้วก็กลับบ้านไป เพื่อที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ contest ของได้ จังหวะนี้ซูเปอร์แมนหลุดมาตัวเดียวก็ตายไปตามแผน แล้วก็ได้สลิมที่กระโดดเข้ามาแถมอีกตัวหนึ่ง เมื่อเราได้คองแล้วเราสามารถโถมเลนล่างต่อได้ แต่เนื่องจากลัมเบอร์ low แล้วก็เลย warp กลับบ้านไป ในจังหวะนี้ผมถือว่าพลาด ที่จริงควรจะรีบมาเก็บมังกรเล็กแล้วก็ถอยจะดีกว่า เมื่อเกิดมาใหม่ก็กลับไปฟาร์มข้างล่างขึ้นไปข้างบน เพราะว่าต่อไปจะเป็น timing ของมังกรใหญ่ เสร็จแล้วมารอ gank เลนบนเหมือนเดิม แต่น่าเสียดายที่ offlane กับ mage ของเราอยู่ที่เลนกลาง เราจึงทำได้แค่เคลียร์ creep เมื่อเคลียร์ creep เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการตีมังกรต่อ เป็นจังหวะที่ offlane กับ mage ของเรามาเติมพอดี ในจังหวะนี้ผมจะตามไปยิงไบทำให้หลุดตำแหน่ง และทำให้แบทแมนที่หายตัวเข้ามาสามารถล่วงเราได้ ฝ่ายตรงข้ามโถมเลนล่างหนักมาก ซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเล่นได้ ต่อให้เราไปก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะโยกขึ้นบนไปตีมังกรต่อ มาลองเล่นกลางเผื่อจะได้ป้อม โดยเราจะใช้ skill เพื่อกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามถอยไป ให้ creep เข้าป้อมแล้วเราก็จะได้ตีป้อมได้ ในจังหวะนี้น่าเสียดายที่ไม่ได้ซูเปอร์แมน ผมพยายามจะกด punish ใส่ซูเปอร์แมนเพื่อ slow แล้วแต่ไม่ทัน ฝ่ายตรงข้ามมากันป้อมกลางค่อนข้างเยอะ มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะตีป้อมได้ ผมก็จะถอยเพื่อไปเอาของต่อ จังหวะนี้แบทแมนหายตัวมาเพื่อที่จะเช็คคอง แต่ว่าเหยียบระเบิดจาก skill หนึ่งวิบทำให้ผมเห็นตัวแบทแมนก่อนและจึงถอยออกมา เพื่อให้ฮายาเตะซ้อนเรา เนื่องจากเราเสียเลือดค่อนข้างมาก เราก็จะกลับมาฟาร์มเพื่อเติมเลือดจาก creep ป่า เพราะว่าเราดูดเลือดค่อนข้างแรงแล้ว แล้วก็จะฟาร์มขึ้นบนมาตาม timing ของมังกร แล้วก็เจอสลิมที่หลุดตำแหน่งมา ก็เก็บ kill ไปเป็นของแถม แล้วก็ฟาร์มรอเวลาเพื่อจะตีมังกรต่อ แล้วก็โยกมาตีคองอีกตัวหนึ่งตาม timing ซึ่งทาร่ากับลัมเบอร์โซนให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเปิดได้เลย แต่เนื่องจากลัมเบอร์ของเรากลับไปรี เราก็ต้องมากันกลางกับเพื่อนซะก่อน เพื่อที่จะรอปลูกพร้อมกัน การทำสงครามให้ชนะเราก็ต้องทำในตอนที่เราได้เปรียบ และพร้อมที่สุด เมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่บุกมาเราก็เก็บ buff ให้พร้อม เพื่อที่จะบุกต่อไป ปล่อยมังกรยัดใส่ป้อมเพื่อให้มังกรแทงให้ เราก็จะตีป้อมได้ง่ายขึ้น ถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะเคลียร์ creep หมด แต่เราก็ยังสามารถตีได้ เพราะว่าเรามี damage เพียงพอแล้วในตอนนี้ จังหวะนี้ผมยืน ulti หลังมังกรเพื่อที่สลิมจะปาหอกใส่เราไม่ได้ และโซนฝ่ายตรงข้ามออกไปให้ creep เราเข้า เราจะได้ตีป้อมได้ จริงๆ แล้วเมื่อเราได้ป้อมและไม่ได้เปรียบอะไรมากมาย ฝ่ายตรงข้ามตายแค่หนึ่งตัว และเพื่อนร่วมทีมก็ค่อนข้าง low แล้วเราควรจะกลับ และแน่นอนเมื่อเราไม่กลับเราก็ต้องสังเวยด้วยชีวิต แต่น่าเสียดายในจังหวะนี้ผมซื้อ Bow of Slaughter ทัน แต่กดใช้ไม่ทัน ไม่งั้นก็อาจจะรอด และอาจจะสามารถโถมจบเกมได้เลย ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อขวาน slow มาเพื่อ slow ซูเปอร์แมนหรือจะออกมุรามาสะเพื่อมาเจาะเกราะเลย สุดท้ายแล้วผมก็เลือกมุรามาสะ เมื่อเราเกิดมาใหม่ก็กลับไปเก็บ buff ทุกอย่างให้พร้อมที่สุด เพื่อที่จะเตรียมตัวบุกต่อไป ในจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามพยายามที่จะมา contest แต่ก็ช้าไปไม่ว่าจะ fight ยังไงเราก็ชนะเพราะว่าพลังการเงิน ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Ichiga ด้วยนะครับ สวัสดีครับ